อันนี้เราทำตรงนี้ไปนิดนึงแล้วนะคะ เติมยาชาอยู่จะได้ไม่เจ็บนะแต่ที่ทำไปก็ไม่เจ็บเลยนะคะ เสร็จแล้วดูผมหนาชอบมากเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพี่มิล่านะคะ วันนี้นะคะพิมพาทุกคนมาทำสวยกัน <laughs> อีกแล้วก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ เราจะมาแก้ไขปัญหาผมบางผมน้อยของเรากันนะคะ สิ่งที่พิมแบบไม่มั่นใจมากๆคือเวลาที่เรารวบผมแบบนี้ คือเราจะมีปัญหาอันเนี้ยตรงแถบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อย มันไม่กริปเนี่ยเรียบร้อยอะนึกออกไหม นั่นแหละ ตอนนี้พิมก็ได้อยู่ในร้านแล้วนะคะ ร้านน่ารักไหมทุกคน เดี๋ยวเราให้อาจารย์เขาช่วยประเมินนะคะ แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาผมไม่เพียงพอของเรากันนะคะ จริงๆพิมอะอยากทำมาตั้งนานมากๆมากๆแล้ว แต่ว่าเป็นคนขี้กลัวไง ก็ได้โอกาสมาทำแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมารีวิวให้ฟังว่ามันเจ็บไม่เจ็บอะไรเท่าไหร่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะดีไหม เดี๋ยวมาเจอกัน ตอนนี้ก็ ลงยาชาอยู่นะคะ พี่เขาบอกว่าไม่เจ็บเลยเลยเลย เพราะว่าจะเติมยาตลอดนะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน รอยาชาก่อนนะคะ
I've been to the top of Mount Everest. I've sailed the
เติมยาชาอยู่จะได้ไม่เจ็บนะ แต่ที่ทำไปก็ไม่เจ็บเลยนะคะ
ดักไว้ก่อนไงก่อนรู้สึกข้างนี้ก็เริ่มมา
อันนี้เราทำตรงนี้ไปนิดนึงแล้วนะคะ นี่เป็นกรอบคร่าวๆที่คงไม่เต็มตามนี้หรอก จะแบบไม่แข็งไม่บล็อกแบบนี้นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันดีกว่า
Next door. Well, what do you know? I didn't have
นี่นะคะก็คือตรงกรอบหน้า
ยังไงก็จาง มันจะหดขึ้นไปจึ๊บต้องเวอร์ไปนิดนึง แต่สีไม่เวอร์เหลือน้อยๆ
กี่วันจางคะประมาณ
7-10 วันโดยเฉลี่ย
What do you know? Somehow all that I've been longing
เสร็จแล้วดูผมหนาชอบมากเลยนะ
right here next door.
วันที่ 3 แล้วหลังจากที่เราได้ไปสักไรผมมานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่พิมไม่ได้สระผม คือเขาแนะนำนะว่าหลังจากที่ทำเสร็จอะห้ามสระผมไปอีก 3 วันนะคะ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นอะเราก็จะสระผมได้แล้ว ก็คือดีใจมากเพราะว่า 3 วันที่ผ่านมาก็หัวมันมากๆเลยนะคะ แอบขี้โกงนิดนึงคือพิมใช้ผ้าแบบคอยลูบๆเช็ดๆหน่อยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประสิทธิภาพมันจะลดลงไหมนะคะ อัปเดตตอนนี้นะคะ ก็คือถ้าไม่บอกใครอ่ะก็คือไม่ได้มีใครทักขนาดนั้นนะคะ <laughs> ว่าไปทำอะไรมา เหมือนมันอยู่ข้างในด้วยแหละ มันก็เลยไม่ได้แบบสังเกตเห็นชัด แต่ว่าก็ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในการรวบผมเข้าไปมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ทำมามันจะมีความรู้สึกแบบแอบแสบๆนิดนึงเนาะ เหมือนมันกำลังจะลอกออกอะไรเงี้ย ซึ่งพิมก็ไม่ได้ไปจับหลายวันอยู่นะคะ เดี๋ยวพิมจะ อัปเดตอีกรอบหลังจากที่เราได้สระผมอ้อใครที่อยากไปทำนะคะ แนะนำว่าให้สระผมไปก่อนที่จะไปทำนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะ เนี่ยแหละ <laughs> หัวก็จะเหม็นๆประมาณนี้ ไงบ้างทุกคน อันนี้นะคะกรอบหน้าพิมไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ข้างบนก็รู้สึกว่ามันแน่นขึ้นมากๆเลยนะคะ
อันนี้นะคะเป็นอัปเดตวันที่ 4 เมื่อวานเพิ่งสระผมไปแล้วนะ เดี๋ยวให้มาดูชัดๆนะคะ วันนี้รูปผมขึ้นจะได้เห็นกันชัดๆนะ คลิป before ก็คือพิมจะไม่มีบริเวณนี้เลยนะคะ แล้วเวลาเรามัดผมไปเอาจริงๆก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ไม่มีใครทักเลย ตรงเนี้ยอาจจะมองเห็นชัดนิดนึงเพราะว่าพิมไปส่องมันเองหรือเปล่า แต่ว่ามันจะจางลงอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็บริเวณกรอบหน้าพิมนะ ชอบมากๆเลย แล้วเดี๋ยวให้ดูข้างบนหัว จะมีความรู้สึกแบบคันๆนิดนึง
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันกำลังจะลอกออกมา
หรือว่าเป็นเพราะว่าพิมไม่สระผมมาหลายวันพิมก็ไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็คือรู้สึกปกตินะคะสระผมได้ทุกอย่าง อ๋อ แนะนำให้สระเป็นน้ำเย็นก่อนช่วงแรกๆเนาะ มันจะได้ไม่อักเสบ เดี๋ยวผ่านไป1อาทิตย์แล้วพิมมาอัปเดตใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ 7 วันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ไปสักไรผมสักกรอบหน้ามานะ วันนี้พิมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า 7 วันแล้วมันลอกมันจางอะไรแค่ไหนนะคะ เท่าที่สอบถามกับทางร้านมานะคะ เขาบอกว่าจะลอกออกประมาณ 7-14 วัน แล้วก็มีเวลาอีก 1 อาทิตย์ที่ทุกอย่างมันจะลอกออกเสร็จเรียบร้อย มีความเต็มๆ ตรงข้างบนอันเนี้ยชัดอยู่นะคะ ฝั่งเนี้ยพิมว่าเริ่มจางลงแล้ว มันก็เริ่มจางลงแล้วแหละ ถ้าเปรียบเทียบกับวันแรกนะคะ แต่ว่าก็น่าจะจางได้อีก เป็นยังไงบ้าง สำหรับพิมก็รู้สึกว่าส่วนตัวชอบมากๆนะคะ เพราะว่าก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจอะแหละ ในการรัดผมเวลาลมพัดอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยอะลมพัดแหละ ผมเยอะ ถ้าแสงมันสาดจ้าๆอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยก็คือจะไม่เป็นสีขาวเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
ฮัลโหลทุกคนพิมลืมปิดคลิปวันนี้นะคะ ก็เลยมีโอกาสมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งละกันนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปอัปเดตล่าสุด ซึ่งพิมก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันธรรมชาติดีแล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะไปทำตามแนะนำจริงๆพิมจะแปะชื่อร้านแล้วก็รายละเอียดไว้ข้างบนนี้ละกัน ไม่ได้มีแค่ทำกรอบหน้าเหมือนพิมนะ มีทำอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ สามารถไปส่องร้านเขาได้นะ ร้านสวย <laughs> บรรยากาศในร้านคือชิลมากเหมือนคาเฟ่เลยอะทุกคน พิมขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้พิมมาทำอะไรอีกมาแชร์อะไรอีกมาพูดคุยอะไรกันอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพิมพ์ด้านล่างได้ พิมฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กด subscribe บ๊ายบาย